สวัสดีครับ วันนี้ครัวพ่อบ้าน Channel นำเสนอเมนู น้ำตกคอหมูย่างนะครับผม มาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มจากเราคอหมูย่างนะครับผม เป็นส่วนสันคอแท้นะครับ มาย่างจนเหลืองอร่ามน่าทานมากเลยครับผม จากนั้นก็มาหั่นให้ชิ้นพอดีคำนะครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มปรุงกันเลยครับ เริ่มจากใส่ข้าวคั่วไปก่อนนะครับผม ตามด้วยพริกผงครับ มะนาวนะครับผม เราจะใช้มะนาวแท้นะครับ จะมีรสเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับผม จากนั้นตามด้วยน้ำปลาครับ ผงชูรสครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักรวมลงไปนะครับผม จะมีต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูด หั่นฝอยนะครับ เนี่ยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับเมนู น้ำตกคอหมูย่างนะครับผม วันนี้อาหารของเราก็ทำกินกันหลายคนนะครับ ก็จะมีน้ำตกคอหมูย่างไก่ทอด ส้มตำนะครับผม มาทานด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ